สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Share and Chill นะครับ รายการชิลๆที่อยากจะเอาเรื่องมาแชร์นะครับกับผม The Pink นะฮะก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวใกล้ตัวอีกแล้ว เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ผมที่ผมไปเรียนที่มหาลัยกรุงเทพนะครับ ก็คือเรื่องนี้จริงๆผมจบมาสักพักก็ละจริงไม่สักพักก็หรอกจบมาเจ็ด เจ็ดปีแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวบางอย่าง เรียกว่าเอ่อความบันเทิง ความเอียงกะ ความแบบตลกอะไรเงี้ย อยากเอามาแชร์เผื่อว่ามีคนดูอยู่นะครับ แล้วก็กำลังตัดสินใจที่จะเรียนมหาลัยกรุงเทพหรือว่ากำลังพิจารณาว่าเอ๊ะเราอยากให้ลูกเนี่ยมาเรียนที่นี่ไหมนะครับโอเคอย่างแรกก่อนเท้าความนะจริงๆแล้วผมเนี่ย จบจากโรงเรียนสามเสนเนาะก็ต้องบอกว่าทุกคนในโรงเรียนส่วนใหญ่นะมักจะอยากไปเรียนมหาลัยรัฐครับซึ่งถ้าพูดตรงๆนะมันก็เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะที่ทุกคนก็จะมีความฝันที่แบบอยากไปเรียนที่ดีๆเลยอยากไปเรียนมรัฐระดับประเทศมเอกชนเนี่ยน้อยมากครับต้องเรียกว่านับคนได้เลยตอนนั้นอะที่ถามแล้วว่าอยากเข้ามเอกชนเนาะซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่อยากเข้าเพราะจริงๆแล้วผมอยากผมเนี่ยจบคณะนิเทศนะตอนนั้นนะผมมองว่าอยากเข้านิเทศของจุฬาอยากเข้าวารสารธรรมศาสตร์หรือว่าไม่ก็เรียนคณะ ไอ ซี ของศิลปากรเนาะซึ่งมันมีคณะเกี่ยวกับภาพยนตร์ฮะซึ่งตอนนั้นผมอยากเรียนฟิล์มมากเนาะซึ่งมองเทพก็มีคณะฟิล์มเอ่อเราเรียกว่านิเทศศาสตร์เอกฟิล์มเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็เราก็ยังเป็นเด็กม หกอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะทำอะไรดีฮะมันก็มีความสับสนในชีวิตเล็กน้อยที่เส้นทางแรกเลยนะคือเราแค่รู้ว่าเราชอบตัดต่อวิดีโอเราชอบถ่ายวิดีโอเราชอบตัดต่อภาพชอบทำ เอ็ม วี เล่นๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยคือผมเป็นดูมันดูเป็นกิจกรรมที่แบบมันทำได้เพลินๆตั้งแต่สมัยเรียนนะครับทีนี้มันก็มาถึงจุดเปลี่ยนก็คือจู่ๆมีอาจารย์แนะแนวครับมาบอกว่าอ๋อมกรุงเทพเนี่ยเขาจะให้ทุนเด็กเรียนฟรีสี่ปีเลยนะแบบไม่ต้องเสียอะไรเลยและไม่ต้องใช้ทุนคืนด้วยเป็นทุนให้เปล่าครับขอแค่โรงเรียนเนี่ยส่งชื่อไปก็พอรับเลย ตอนนั้นก็แบบฮะจริงเหรอวะมันมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอทีนี้อาจารย์ก็ไปประกาศกับเด็กๆม หกในทุกห้องอะไรเงี้ยก็มีคนลงชื่อไว้ทั้งหมดเจ็ดคนซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้ลงนะคือผมอะยังไม่รู้รายละเอียดผมแค่ได้ยินลอยๆมาผมก็คิดว่าเอ๊ะมันก็ไม่รู้นะว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าก็มีเหตุการณ์หนึ่งก็คืออาจารย์มหาอาจารย์แนะแนวครับเขาให้ทุกคนน่ะมาพูดหน้าชั้นว่าตอนนี้เราอยากเรียนคณะอะไรแล้วเราอยากเรียนคณะนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนก็ตอบว่าอยากเรียนที่นู่นอยากเรียนที่นี่แต่มีผมคนเดียวครับที่พูดว่าอยากเรียนคณะอยากเรียนคณะนิเทศครับแล้วก็มองมหาลัยกรุงเทพเป็นหนึ่งในตัวเลือกซึ่งอาจารย์ก็งงเอ๊ะทำไมถึงเออไม่อยากเรียนทำไมถึงอยากเรียนที่นี่มีความพิเศษอะไรฮะผมก็เล่าเล่าว่าอ๋อผมมาชอบตัดต่อวิดีโอมานานแล้วศึกษามาหลายที่แล้วก็คณะนิเทศมันมี สี่ห้า มหาลัยครับแล้วก็มหาลัยกรุงเทพก็เป็นที่หนึ่งที่ผมอยากไปเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมก็คะแนนผมมันก็พอจะยื่นถึงมหาลัยรัฐอื่นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดยื่นไม่ได้จริงเนี่ยผมก็อยากไปมหาลัยกรุงเทพครับอาจารย์ฟังแล้วก็อืมเธออยากไปเลยไหมล่ะคือต้องบอกว่าอาจารย์ตกใจเพราะว่ามันมีน้อยคนมากครับที่จะบอกว่าอยากเข้ามหาลัยเอกชน หนอกไปดังนั้นอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยแสดงว่าเธออยากเข้าจริงดังนั้นเธอลงชื่อเลยแล้วครูจะไปตัดชื่อไอ้เจ็ดคนที่เหลือออกแล้วส่งชื่อเธอไปรับทุนเลย กูแบบอ๋อ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วมากครับแต่ว่าแน่นอนครับเพื่อความชัวร์เนี่ยอาจารย์ให้ผมมาโทรหาคุณพ่อวันนั้นเลย และคุณพ่อคุยกับอาจารย์ว่ายินยอมใช่ไหมที่จะให้ลูกเรียนมหาลัยเอกชน ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่นะ ผมเข้าใจนะบางบ้านอ่ะคือแบบเรื่องมหาลัยคือเรื่องใหญ่มากครับเขาจะมีความประมาณว่าแบบเฮ้ยอยากให้ลูกแบบไปเรียนมหาลัยรัฐหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อผมเนี่ยค่อนข้าง open บวกกับผมเป็นเด็กดีมาโดยตลอดเนาะดังนั้นคือพ่อก็คุยกับอาจารย์แนะแนวแล้วพ่อก็โอเครับทราบว่าจะให้ลูกรับทุนที่มองเทพได้ครับอาจารย์ก็เลยตัดสินใจส่งชื่อผมไปเลยฮะดังนั้นวินาทีนั้นผมรู้แล้วว่าผมมีที่เรียนแล้วและเรียนฟรีสี่ปีไม่ต้องใช้ทุนไม่เสียเงินสักบาทสุดยอดไปเลยทีนี้เหตุการณ์หลังหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีบางอย่างที่ผมเห็นความผิดปกติในโรงเรียนนะจะเรียกว่าความผิดปกติไม่ใช่ครับเรียกว่าเป็นความผิดปกติของอาจารย์บางท่านแล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาทำถึงทำแบบนั้นนะแต่ว่าผมเพิ่งมารู้ที่หลังว่าอาจารย์หลายคนเนี่ยไม่ชอบอาจารย์แนะแนวคนนี้ฮะที่เขาให้ทุนผมอาจารย์แนะแนวคนนี้เก่งในการเข้าหามหาลัยเอกชนเพื่อขอทุนให้เด็กได้เรียนฟรีแต่ว่าอาจารย์บางกลุ่มจะชอบอยากให้เด็กไปสอบติดมหาลัยรัฐดังๆเพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตาโรงเรียนดังนั้นอาจารย์แนะแนวคนนี้ก็เลยมักจะโดนแบบนินทาโดนคอมเมนต์บ่อยซึ่งผมมารู้ที่หลังนะแล้วผมรู้สึกแย่มากอย่างเงี้ยมันมีเหตุการณ์นะครับผมก็ไปเล่าให้อาจารย์อีกคนนึงฟังนะอาจารย์ถามว่าดลวัฒน์มีที่เรียนหรือยังผมก็บอกอ๋อมีแล้วครับผมรับทุนที่มหาลัยกรุงเทพไปแล้วครับก็ได้ทุนเรียนฟรีสิ่งที่ผมคาดหวังนะผมน่าคาดหวังว่าอาจารย์น่าจะคนนั้นเนี่ยเขาน่าจะพูดว่าโอ้ยยินดีด้วยเธอได้เรียนสิ่งที่เธอชอบมันเยี่ยมมากอาจารย์ก็บอกว่าอ้าวเหรอเธอแค่รับทุนแค่นั้นเลยเหรอเธอจะไม่สู้หน่อยเหรอเธอจะไม่ลองสอบก่อนเหรอสิ่งที่งงคือทำไมอาจารย์ไม่ดีใจกับผมที่ผมกำลังจะได้เรียนในสิ่งที่ผมชอบได้ทุนเรียนฟรีอาจารย์กลับไปโฟกัสจุดอื่นที่ทำไมผมไม่ไปสอบให้ได้มหาลัยดีๆกว่านี้เฮ้ยมันมีบางอย่างผิดปกติเว้ยสำคัญนะเราควรได้เรียนสิ่งที่เราชอบเว้ยและมั่นใจว่าเราทำได้ดีเว้ยแต่อาจารย์กลับไม่ดีใจกับเราอาจารย์กลับมองแค่ว่ามหาลัยนี้มันไม่ดังค่านิยมอะไรแบบเนี้ยครับเมื่อประมาณแบบสิบ สิบสาม สิบสี่ปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือ ตอนนั้นเราก็ไม่ไม่ได้เสียใจอะไรมากนะแต่เราแค่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เขาไม่ดีใจกับเราวะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนดีใจกับเราเราก็ดีใจกับตัวเองว่าเรากำลังเรากำลังจะได้ไปในที่ที่เราได้ได้เรียนในสิ่งที่ชอบนะครับทีนี้ยังไม่พอครับหลังๆอ่ะผมก็เพิ่งรู้ว่าอาจารย์แนะแนวคนนั้นที่เขาให้ทุนผมอ่ะแล้วก็เป็นคนที่คอยวิ่งหาทุนของมหาทุนของมหาลัยเอกชนดีๆให้กับเด็กอะไรเงี้ยก็มักจะโดนอาจารย์คนอื่นอ่ะพูดในทางไม่ดีว่าโอ้ยอาจารย์คนเนี้ยไม่ดีเลยมัวแต่เอาทุนให้เด็กไปเรียนมหาลัยเอกชนไม่ให้เด็กเนี่ยลองสอบก่อนเด็กจะได้ทดลองฝีมือไปอยู่มหาลัยรัฐดังๆอะไรเงี้ยคือผมก็งงว่าเพื่อ for what คือแบบอาจารย์คนนี้ทำงานหนักมากครับคืออาจารย์คนนี้เก่งมากในการไปต่อรองว่าโอ้ยเด็กเราเก่งนะให้เด็กเราไปเรียนโรงเรียนคุณซี่อะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หาทุนได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบมองเทพก็เป็นหนึ่งมอเนาะแล้วก็มีทุนมหาลัยอื่นด้วยครับแต่ว่าเขาก็โดนคอมเมนต์เนี้ยผมก็รู้สึกแย่แทนเขานะแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็ไม่ว่าอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่ไหนขอบคุณนะครับที่เลือกผมในวันนั้นนะฮะทำให้ผม มีวันนี้นะครับเรียกว่าทุนเรียนฟรีสี่ปีได้ทำในสิ่งที่ชอบนะครับขอบคุณจริงๆนะครับอ่ะต่อฮะทีนี้พอผมไปเข้าที่มองเทพเนี่ยสิ่งแรกก็คืออ่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กเด็กเลยทุกคนเนาะเราจะเริ่มกลัวว่าเอ๊ะเราจะคบเพื่อนยังไงดีวะเราต้องหากลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยมองเทพเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเข้าใจผิดก็คือเป็นมหาลัยคนรวยฮะผมขอแก้นี้เลยว่าเด็กมองเทพไม่ได้ไฮโซครับมันมีความเชื่อหนึ่งเด็กมองเทพต้องใช้ของแพงใช้ของแบรนด์เนมขับรถสปอร์ตราคาแพงโอเคถ้ามีโอกาสว่างๆ เชิญมาดูที่มหาลัยฮะอยากให้มาเห็นกับตา จะได้ดูว่ามันส่วนน้อยมากครับแล้วมันหาได้ยากมากครับ เด็กส่วนใหญ่หลายคนเป็นเด็กมาจากต่างจังหวัดและมาเช่าหออยู่ฮะ ส่วนเด็กที่ขับรถเนี่ยบางครั้งเป็นเด็กในกรุงเทพครับซึ่งขับรถมาเรียนได้ ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นนะก็เอารถคุณแม่ขับไปอะไรเงี้ยเพราะแม่ไม่อยากให้อยู่หอ ส่วนรถสปอร์ตฮะนับคันได้ว่าน่าจะมีคันเดียวมั้งซึ่งเป็นเฟอร์รารี่แต่นอกนั้นก็รถธรรมดากันหมดคือแบบทุกคนก็ดูปกติมากครับคือมันไม่มันไม่ได้มีสังคมชนชั้นสูงอะไรเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกที่พิมพ์คอมเมนต์เนี่ยมันเอามาจากไหนกันคือมันอาจจะมีคนส่วนน้อยนะที่ผมเห็นว่ามันกลุ่มแก๊งผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยแต่งตัวดีๆใช้ของแบรนด์เนมมันก็มีแต่มันน้อยมากครับเพราะนอกนั้นเนี่ยก็เป็นคนปกตินั่นแหละคนทั่วๆไปเด็กๆที่มาเรียนที่นี่นะครับมาเรียนและเลือกคณะในสิ่งที่ชอบพบว่าที่เนี่ยมีคณะที่ตรงสายมากเช่นพวกคณะเกี่ยวกับภาพยนตร์คณะเกี่ยวกับเกมคณะเกี่ยวกับการสถาปัตย์อะไรเงี้ยคือมันมีหลายคณะมากครับซึ่งทุกคนก็แค่มาเรียนแล้วก็ได้มาลองใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบดังนั้นคือ ผมว่าเหตุผลเดียวที่จะบอกว่าเด็กมองเทพไฮโซเนี่ยผมว่าผมให้คำนิยามนี้แล้วกันครับว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นแค่ ไอ จี Story เขานะครับเขาใช้ชีวิตดีเหลือเกินกินสตาร์บัคทุกวันซึ่งมันก็มีที่มาที่หน้ามออะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่เหลือก็กินกาแฟแก้วละสิบห้าบาทยี่สิบบาทที่อยู่หลังอาคารเรียนแหละดังนั้นผมถ้าเกิดผมจะสรุปผมคิดว่ามันคือแค่เราเห็นภาพเด็กที่ใช้ชีวิตเหมือนรวยแต่จริงๆแล้วในมอครับก็ใช้ชีวิตปกติตอนเย็นก็ไปกินอาหารตามสั่งในซอยหอกับร้านชื่อดังก็คือร้านฟิวชั่นนะที่เปิดมาไม่เจ๊งสักทีหนึ่งนะครับถ้าวันไหนดีหน่อยก็ไปกินแซมสเต็กเป็นร้านสเต็กที่เปิดมา เจ็ดแปด ปีถึงสิบปีแล้วยังไม่เจ๊งเหมือนกันนะสุดยอดมากเลย ดังนั้นเรื่องความไฮโซเนี่ยตัดออกคือไม่เป็นความจริงเลย อ่ะต่อมาครับ มาสังคมมองเทพเนี่ยพากันเรียนหรือพากันล่มจมนี่ได้ยินคำถามนี้บ่อยมากเหมือนกันครับกลัวว่ามันจะเป็นที่ของเด็กที่ไม่เก่งไม่มีที่ไปมารวมตัวกันแล้วก็พากันล่มจมเงา ก็ไม่ใช่นะผมขอแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะในเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วตามประสบการณ์ของผมเนาะ หนึ่งร้อยคนในห้องเนาะตีเป็นเลขกลมสามสิบคนแรกครับจะเป็นแก๊งหน้าห้องที่เรียนชิบหายไววอด ก็คือผมเป็นหนึ่งในนั้นนะผมบอกเลยเพราะว่าผมเป็นนักเรียนทุนผมต้องรักษาเกรดแล้วก็แก๊งกลางๆห้องครับที่แบบว่าตั้งใจเรียนเหมือนกันแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เนิร์ดเท่าผมไม่ได้แบบใส่กับทุกอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแก๊งหลังห้องประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจริงแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือส่วนข้างหลังห้องเว้ยซึ่งผมคิดว่ามันมีในทุกๆที่เว้ยคือทุกที่มันต้องมีคนที่แบบสนใจน้อยเรียนเรียนเก่งน้อยมีความรับผิดชอบน้อยอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันก็มีแก๊งส่วนใหญ่ครับหน้าห้องกลางห้องซึ่งเราทุกคนก็เรียนทำกิจกรรมกันตามปกติมากนะครับเราก็ไม่ได้โดดการสอบเราก็ไม่ได้ไปทำเรื่องเหลวไหลอะไรขนาดนั้นฮะมันก็ไม่รู้ว่าเอาความคิดนี้มาจากไหนเหมือนกันนะแต่ว่าตอนที่ผมเรียนอ่ะก็ดีที่ว่าผมก็คบเพื่อนที่ดีๆเหมือนกันทุกคนก็พากันทำกิจกรรมเพราะว่าเราเรียนนิเทศเนาะการเรียนนิเทศส่วนใหญ่ครับต้องทำกิจกรรมนะครับถ้าคุณเรียนโดยเฉพาะถ้าคุณเรียนฟิล์มเนี่ยคุณต้องถ่ายหนังเยอะบางคนเรียนแนวการโฆษณาก็ต้องทำกราฟิกต้องคิดเยอะบางคนเรียนเอกอีเวนต์ก็ต้องทำอีเวนต์อะไรเงี้ยดังนั้นคือมันเป็นคณะที่ต้องทำกิจกรรมเยอะมากครับดังนั้นก็เลยคิดว่า ตอนที่เรียนเนี่ยมันต้องกิจกรรมเยอะระดับหนึ่งเราก็ทำกันอย่างเต็มที่อุตลุดไปเลยเนาะก็ตอนนั้นเรียกได้ว่าเหนื่อยมากครับเพราะว่ามันไม่ได้แค่จบในห้องเรียนแต่ว่าพอเราเรียนเสร็จอะมันต้องมามีกิจกรรมหลังจากการเรียนไปคิดสคริปต์ทำ storyboard ทำกราฟิกทำ artwork อะไรเงี้ยโอ้ยมันก็เยอะมากแต่ว่ามันก็สนุกมากครับเพราะถ้าเกิดเรามีเพื่อนกลุ่มที่เราเข้ากันได้เนาะมันก็จะแบบพากัน happy แล้วก็รอดได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังก็คือครับค่าใช้จ่ายในการเรียนคืออย่างที่บอกสังคมไม่ได้ฟุ้งเฟ้อแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราคบเพื่อนผิดกลุ่มเนี่ยเขาก็จะพาเราไปกินไปเที่ยวบ่อยๆหน่อยเนาะมันก็จะมีแบบเรื่องให้จ่ายตังค่าภาษีสังคมอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นความโชคดีของผมครับที่เพื่อนกลุ่มผมภาษีสังคม ไม่ได้แพงครับทุกคนอยู่แบบสบายๆปกติมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะกลัวกับภาพลักษณ์ของการเรียนมอเอกชนที่อาจจะคิดว่า เดี๋ยวลูกเราเดี๋ยวลูกจะปรับตัวไม่ได้เดี๋ยวฉันจะปรับตัวไม่ได้แต่ว่าทำใจกว้างๆครับก็เปิดรับมันใช้ชีวิตกับมันแล้วก็เลือกในสิ่งที่ดีกับเราอะไรไม่ดีแล้วก็ปล่อยไปไม่ต้องไปอยู่ใกล้มันอะไรเงี้ยดังนั้นผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนักนะครับ ก็ประมาณนี้ชีวิตมองเทพเบื้องต้นนะเดี๋ยวคิดว่าจะเอา อี พี อื่นมาเล่าอีกเนาะเราขอไปค้นๆก่อนว่ามันจะมีมุมไหนมาเล่าดีครับแต่นี่เป็นเรื่อง เริ่มต้นแล้วกันของชีวิตในการเรียนมองเทพครับ โอเคและนี่คือ Chill and Share ไม่ใช่ดิรายการแล้วว่า Share and Chill ขอโทษคือนี่ อี พี สองลืมแล้ว ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ